สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ สวัสดีจ้า กาแฟหอมจังเลยนะคะเนี่ย แน่นอนค่ะคุณลูกค้า ร้านเราใช้แต่เกรดพรีเมียมเลยนะคะ เราขึ้นดอยด้วยตัวเองเลยนะคะ โห ไปเก็บเมล็ดกาแฟที่สวนเองเลยเหรอคะ เปล่าค่ะ ไปเที่ยวถ่ายรูปแล้วกลับมาโทรสั่งที่ห้างข้างๆนี่เองค่ะ ฮะค่ะ ผงชาก็หอมดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ใช่ค่ะ เราไปเก็บยอดชาที่ญี่ปุ่นเชียวนะคะ โอ้ ไปแย่งยอดชามาจากหนอนชิมิจูได้เลยเหรอคะ แน่นอนค่ะ ร้านเราต้องใช้ของดีเท่านั้นค่ะลูกค้า แสดงว่าร้านนี้เครื่องดื่มต้องมีรสชาติดีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ แล้วลูกค้าสั่งเครื่องดื่มอะไรดีคะ อ๋อ ขอเป๊ปซี่แก้วหนึ่งค่ะ อะไรนะคะ อ๋อ ขอให้ลูกค้าร่ำรวยร่ำรวยค่ะ รอสักครู่นะคะ